เนเจอร์โกร เนเจอร์โกร นาโนเอนไซม์ไคโตซานธาตุสารอาหารมากกว่า สิบหก ชนิด กระตุ้นภูมิคุ้มกันต้านทานโรคต้นไม้และแมลง กระตุ้นการเจริญเติบโตทำให้โตไว ได้ผลผลิตเต็มที่ ฆ่าเชื้อรา และสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา ต้านแมลง เพราะสารโพลิเมอร์ของไคโตซานจะไปกระตุ้นทำให้ต้นไม้ผลิตสารเคลือบใบทำให้ใบมันวาว แมลงไม่สามารถเกาะกินได้กระตุ้นให้เกิดการแตกรากฝอย การหาอาหารในดินของพืชก็จะดีขึ้น ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริมครบถ้วน เพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มคุณภาพ เพิ่มผลผลิต เพิ่มเกษตรกรไทย เห็นผลภายใน เจ็ด วัน แทนปุ๋ยได้ ห้า กระสอบ พี่น้องเกษตรกรทั่วไทย ใช้เนเจอร์โกร เนเจอร์โกร จากนาโนเอนไซม์ไคโตซานสนใจติดต่อหาซื้อได้ที่สถานีวิทยุหรือที่หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดศูนย์หกสองเจ็ดศูนย์สองสองหนึ่ง